มาที่ตลาดน้อยแห่งนี้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือการมาหาของอร่อยกินนั่นเองครับวันนี้ครับผมเลือกที่จะแวะทานข้าวร้านนี้ก็เพราะว่าผมสะดุดตากับป้ายนี้ครับ ขาหมูแช่เย็นครับคุณผู้ชมคือผมทราบมาอยู่แล้วนะครับว่าคำว่าขาหมูเย็นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การปล่อยให้ข้าวขาหมูนะฮะวางไว้เฉยๆจนมันเย็นชืดไปแต่ว่าคำว่าขาหมูเย็นในที่นี้นะครับมาจากการที่นำขาหมูเนี่ยไปแช่ตู้เย็นครับจนหน้าตาของมันกลายเป็นวุ้นครับคุณผู้ชมแล้วก็กินกันแบบเย็นๆอย่างนั้นละฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าหน้าตาของมันที่แท้จริงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ขาหมูเย็นหรือภาษาจีนเรียกตือขาตังซึ่งร้านนี้ขายมากว่า เจ็ดสิบ ปีในตลาดน้อยซึ่งเมนูขาหมูเย็นนี้เป็นสูตรการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวจีนแต้จิ๋วโดยนำขาหมูไปต้มน้ำเดือดปรุงรสด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยซีอิ๊วตั้งฉ่ายและหนังหมูเสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นคอลลาเจนในหนังหมูจะจับตัวกันเป็นก้อนเจลลี่ซึ่งขาหมูเย็นแบบนี้เนี่ยในปัจจุบันหาทานยากมากครับจะมีก็แต่ตามร้านข้าวต้มเก่าๆซึ่งถ้าที่ตลาดน้อยก็จะเหลือเพียงเจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้นครับ มาแล้วโอ้โอ้โหขันเย็นมากคุณผู้ชมนี่ครับ ลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยเป็นวุ้นด้วยอ่ะ อามาฮานี้ทานยังไงฮะต้องเอาออกมาใช่ไหมฮะ เอาออกมา ออกมาแล้ว เป็นเค้กเลยคุณผู้ชมดูสิ อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่อามาถ้าเกิดขาย สองร้อยต่อหนึ่งขัน สองร้อยต่อหนึ่งขันครับเยอะมาก เฮ้ยคุณผู้ชม มีน้ำแข็งมาด้วยอ่ะ หน้าตาผ่านนะผมให้ผมให้คะแนนหน้าตาแบบหน้าตาดีมากเลยเดี๋ยวผมลองทานเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมอยากจะให้ดูนะฮะ นี่คือด้านในของขาหมูเย็นนะฮะ ข้างในมันคือหนังหมูครับคุณผู้ชม ผมว่ามันแปลกดีนะ อธิบายไม่ถูกเลยอะตอนดมกลิ่นของมันเนี่ย มีกลิ่นคล้ายกับขาหมูนะฮะแต่พอเอาเข้าปากทานไปแล้วเนี่ยผมว่าด้วยความเป็นวุ้นแหละแล้วก็ด้วยความเย็นนะฮะของอุณหภูมิ มันเลยทำให้รสชาติเนี่ยไปอีกทางหนึ่งมากกว่าผมนึกถึงพวกออเดิร์ฟครับของโต๊ะจีนพอมันมีความแช่เย็นลงไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นของทานเล่นที่เหมาะกับทานเวลา มาเดินตลาดน้อยอากาศร้อนๆนะฮะแต่หิวด้วยอยากจะหาอะไรทานผมว่าเป็นเมนูที่ดีนะฮะสำหรับคนที่อยากจะหาอะไรทานตอนอากาศร้อนๆนะครับ ขาหมูเย็น อร่อยครับ สำหรับใครที่มาตลาดน้อยนะครับอย่าลืมแวะมาร้านขาหมูเย็นนะครับอยู่บริเวณทางเข้าศาลเจ้าโจซือกงนะครับผมเปิดทุกวันเลยเวลาหกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครับ